สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกมคาเทเคียว Hitman Reborn กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาวันที่ 24 นี้นะครับ ก็คือ กิจกรรมปาร์ตี้คริสต์มาสนั่นเองครับผม ก็ในส่วนของระบบอันนี้เนี่ย จะเป็นการแบบท้าสู้เพื่อที่จะได้ ตั๋วรางวัลมาเล่นในกรงล้อนี้นะครับผม ก็จะได้พวกตั๋วแล้วก็พอถึงด่าน 5 10 15 20 เนี่ย มันก็จะได้เป็นแผ่นอัปเกรดนะครับผม เอาไว้อัพอุปกรณ์ของเรานะ มา ก็สามารถลงได้ทั้งแบบเดี่ยวแล้วก็แบบทีมเลยนะครับผม ถ้าแบบทีมเนี่ยก็จะ เล่นกับเพื่อนในเซิร์ฟเวอร์ตัวเองได้นะครับผม สมมติเราอยู่เซิร์ฟเวอร์ 5 เราก็เล่นกับเพื่อนเซิร์ฟเวอร์ 5 ได้นะครับ แต่เหมือนว่าจะเล่นข้ามเซิร์ฟไม่ได้นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ ซึ่งวันนี้ผมจะมา ลงเล่น ให้ดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเล่นแบบ ยากก่อนละกัน ก็จะออกแนวแบบเหมือนมีบอสอยู่ 3 ตัวในแต่ละด่านนะครับผม แล้วก็ มีความยากเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม มา เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็จะ นี่อ่ะ <laughs> ก็จะมีชุดแฟชั่นด้วยนะครับผม เป็นชุดสีขาวนะ ก็ ระดับความยากเนี่ยก็จะให้ ตั๋วสุ่มคริสต์มาสเนี่ยก็จะให้แตกต่างกันไปนะครับผมอย่างนั้น อันนี้ก็จะได้2อัน เดี๋ยวเราไปลง ฝันร้ายกันต่อเลยครับผม ไปฝันร้ายกันต่อ ทุกตัวก็จะแต่งชุดสีขาวหมดเลยนะครับ ใช้มูโคโร่ดีกว่า <coughs> เฮ้ย <laughs> อ้าวแหลกเฉย ก็จะมีความถึกมากขึ้นนะครับบอส ระบบก็คล้ายๆประมาณว่า ฝึกฝนอุปกรณ์แหละครับ แล้วก็สำหรับคนที่จะเล่นกิจกรรมนี้ได้ต้องเลเวล 9 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับผม ถ้าสมัครรหัสใหม่มาเล่นก็ยังไม่ได้นะ นี่ เห็นบอทใช้อย่างนี้แล้วโคตรเท่เลย วืบ เดี๋ยวดูท่าเบคอนเปิดตัว โหยหล่อเท่ โอ้ย มันก็จะ ค้างๆแหลกๆหน่อยนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ เวลาอัดคลิปมันก็ชอบเป็นแบบนี้นะ นี่ดูท่าตีเบคอน อ่ะ ตีเทียจังหวะ โคตรเท่ บอทนี่สุดยอดจริงๆ เนี่ยนี่การตีไป เอาไม่ถึงเหรอ นะ บอทจะออกแนวค่อยๆตีนะครับ นี่ก็ ไปเลย สำหรับด่านฝันร้ายก็ผมก็ได้อยู่ที่5ตัวนะครับผม ก็อย่างที่บอกมันก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับ จำนวนครั้งต่อสู้เนี่ยก็จะลงได้แค่วันละ5ครั้งนะครับผมก็จำกัด เดี๋ยวผมดูนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทีมนะครับ สมมุติผมเข้าไป ก็จะใช้ตัวละครตัวเดียวในการเล่นนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะ เพราะมีคนมาสร้างพอดีเลย มา ก็น่าจะ ระบบก็จะประมาณแนวฝึกฝนอุปกรณ์แหละ ผมว่านะ คล้ายๆกันเลย แค่มีบอท3ตัว โอ้ นี่ก็ตั้งใจเล่นหน่อย โอ้ยแรงแรง โอ้ยโมโคโร่ผมก็บางเลยนี่ <laughs> เฮ้ย ไม่ไปโดนดูดเหรอเพื่อน จะตายเอา ถ้าจะลงแบบนี้ผมว่าอาจจะต้องแบ่งหน้าที่กันนะครับ สาย support สาย tank แล้วก็สาย damage เนี่ย เหมือนสปาหน้าขั้นสูงรวมกับการฝึกฝนอุปกรณ์เลย หมดฝึกฝนอุปกรณ์ <laughs> เหมือนเดะ พุ่งมาแล้ว พุ่งสกไกลใช่ไหมโอ้ยโอ้ยตายเลย อ่ะ นี่น่าจะไม่ผ่านนะครับผม โอเค ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะ สำหรับใคร ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ถ้า อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ